สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่เกม World of Tanks ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม World of Tanks กันอีกครั้งหนึงครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะครับและนี่เป็นอัปเดตใหญ่ 2.0 เป็นอัปเดตใหญ่ในรอบ 15 ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากมายเลยนะครับผมซึ่งในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ขอต้อนรับสู่ World of Tanks เกมสงครามรถถังยิงกันสุดมันจากค่ายเกมดังอย่าง Wargaming เจ้าใหญ่เจ้าเดิมของเรานี่เอง โดยที่คุณสามารถที่จะควบคุมรถถังจากยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามเย็นหรือแม้กระทั่งรถถังมโนกว่า 850 คัน จากหลากหลายประเทศทั่วโลก และนี่ไม่ใช่แค่เกมขับแล้วยิงอย่างเดียว แต่มันต้องใช้ทั้งสมาธิ กลยุทธ์ สายตา การสื่อสาร และการทำงานกันเป็นทีม เพื่อที่จะรับชัยชนะ มาพร้อมกับกราฟิกสุดอลังการและ map อีกมากมายภายในเกม พร้อมที่จะให้ผู้เล่นได้สัมผัสถึงประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เหมือนเกมไหนแน่นอนสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะสมัครเล่นเกมนี้ สามารถสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ที่ผมให้ไว้ได้เลย โดยใช้โค้ด combat ในการสมัครบัญชี โดยจะมีของรางวัลเป็นรถถังพรีเมียมและรถถังเช่าอีก 3 คัน พร้อมเงินในเกมและบัญชีพรีเมียมพิเศษอีก 7 วัน ให้ไปเล่นกันแบบฟรีๆได้เลยครับผม ส่วนอีกลิงก์หนึ่งจะเป็นของผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเกิน 30 วัน สามารถกดรับของรางวัลได้เช่นกัน โดยจะมีบัญชีพรีเมียมพิเศษ 3 วัน สกินลายพราง 1 ชิ้น และรถถังพรีเมียมเช่า Centurion Mark 5/1 ใช้ได้ 7 วัน 10 เกม แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคันนี้ในคลังอยู่แล้ว คุณจะได้รับแลกเป็นเงิน 100,000 เครดิตแทน อีกอย่างนะครับที่ตัวเกมจะแจกเมื่อผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ทำการล็อกอินเข้าเกม ระบบจะทำการแจกของรางวัลอีกมากมายกับผู้เล่นด้วยเช่นกัน โดยที่เมื่อคุณเข้าไปในเกม คุณจะสามารถที่จะเลือกรถถังสายวิจัยได้ 1 สายที่คุณอยากจะเล่นตั้งแต่ tier 6จนถึง tier 10 เมื่อคุณเลือกได้แล้ว คุณจะได้รับรถถังทุกคันพร้อมแต่ง modify ให้เรียบร้อยทั้งหมดของสายวิจัยนั้นทันที ส่วนของรางวัลนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ซึ่งผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ครับผมทีนี้เรากลับมาต่อกันดีกว่านะครับว่าอัปเดตใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อย่างแรกเลยที่สังเกตได้เลยคือโรงรถของเราครับปกติแล้วเนี่ยจาก patch ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเล่นกันไปรถถังเราเนี่ยมันจะจอดอยู่ในป่าที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเกินนะมันจ้าซะเหลือเกินนะ ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวส่องแล้วหน้าตาจะบอดนะฮะแต่มาในรอบนี้เราได้กลับมาอยู่ในโรงงานรถถังของเราอีกครั้งแล้วนะครับผมที่เรียกได้ว่าจัดเต็มเรื่องรายละเอียดมากๆนะครับซึ่งโรงรถถังแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยนึกถึงวันๆเก่าๆเลยสมัยที่รถถังเรายังจอดอยู่ในโรงงานรถถังแบบนี้แหละครับในส่วนของแท็บเมนูจะเห็นได้ว่าเขาทำมาให้ดูสะอาดตามากขึ้น จากที่ปกติแล้วเนี่ยพวกแท็บเมนูต่างๆที่อยู่ด้านบนเนี่ยตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่ด้านซ้ายหมดแล้วนะครับผมส่วนทางด้านขวาจะเป็นพวกภารกิจพิเศษต่างๆ ที่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปเล่นเพื่อเก็บสะสมของรางวัลได้เช่นพวก Battle Pass หรือพวกอีเวนต์ใหม่ๆที่เข้ามานั่นเองนะครับในแท็บการเลือกรถถังของเราเนี่ยคุณสามารถที่จะกดปุ่ม Space Bar เพื่อที่จะดูจำนวนรถถังทั้งหมดของคุณในคลังได้เลย โดยที่สามารถที่จะเลือกแยกประเภทแล้วก็หมวดหมู่ต่างๆแม้กระทั่งการเลือกรถถังที่เราอยากจะเล่นบ่อยๆ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องโชว์หมดทุกคันเราก็สามารถทำได้ และที่เป็นไฮไลท์เลยของอัปเดตใหม่ในครั้งนี้นะครับผมนั่นก็คือการมาถึงของรถถัง Tier 11 ครับผมซึ่งประกอบไปด้วยรถถังหนัก 7 คัน รถถังกลาง 5 คัน ยานเกราะพิฆาตอีก 3 คัน รถถังเบา 1 คัน โดยจุดเด่นของพวกรถถัง Tier 11 พวกนี้นะครับที่มันไม่เหมือนกับพวกรถถังสายวิจัยทั่วไปเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของคุณสมบัติพิเศษครับผมใช่ครับมันมีความสามารถพิเศษของแต่ละคันที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมอันนี้เราก็ต้องไปอ่านดูกันในข้อมูลนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับและก็มีเรื่องของการ up skill การยกระดับความสามารถอะไรของมันอีกมากมายนะผมมาเป็นแผงสายวิจัยแบบนี้เลยครับผมและอีกอย่างนึงที่ผมชอบมากเลยก็คือเรื่องการที่เราสามารถที่จะเช็คดูเกราะของรถถังแต่ละคันได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์อีกแล้วนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้เราแบบจะเช็คนะครับว่ารถถังคันนี้เนี่ยเกราะมันหนาเท่าไหร่อะไรยังไงเราต้องยิงมันตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้าเปิดเว็บดูนะครับสามารถดูในเกมได้เลยครับผมโหคือเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยฮะในส่วนของอัปเดตเพิ่มเติมก็จะมีการปรับสมดุล gameplay แล้วก็ระบบจับคู่ใหม่ที่ยุติธรรมกว่าเดิม มีโหมดเนื้อเรื่องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นั่นก็คือโหมด PVE Operation Boiling Point โหมดเนื้อเรื่องที่จะให้ผู้เล่นรับบทเป็นผู้บัญชาการรถถังของหน่วยยานเกราะพิเศษ ที่ได้รับภารกิจให้ไปปกป้องฐานปล่อยจรวดของเราที่ทะเลนอร์เวย์ หน้าที่ของเราคือการกำจัดรถถังฝ่ายข้าศึกให้หมด และอัปเกรดรถถังของเราไปเรื่อยๆจนถึงระดับที่ 3 และทำการยึดฐานปล่อยจรวดกลับคืนมาเป็นของเรานั่นเองครับผม โอเคครับทั้งหมดคร่าวๆมีประมาณนี้ครับผมสำหรับอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู gameplay กันต่อเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง เตรียมรับชมรับฟังและก็ไปลุยกันได้เลยครับผม มาครับคุณผู้ชมครับแมตช์แรกของเราในวันนี้นะครับวันนี้ผมเลือกรถถังที่เป็นเมาส์รุ่นอัปเกรดดุดันมากครับและเป็น Tier 11 ที่ผมจะจับเป็นคันแรกนะครับของวันนี้ ที่ผมรู้สึกสนใจมันก็เพราะว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ มันมีปืนรองครับ ซึ่งเกมนี้ผมไม่เคยพบเคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ การที่รถถังเราสามารถใช้ปืนอีกกระบอกหนึ่งได้ เพราะปกติเกมนี้เนี่ยใช้แต่ปืนหลักอย่างเดียวนะยิง เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราตามเพื่อนเราไปดีกว่านะครับโอ้เสียงเครื่องยนต์หนักแน่นดุดันกันมากนะครับเขาว่าเกมนี้เนี่ยเขาเสียงเครื่องยนต์รถถังเนี่ยได้รับการอัดบันทึกเสียงมาจากของจริงนะครับจากพิพิธภัณฑ์โบวิงตันที่อังกฤษนะฮะซึ่งผมไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่ารถถังอย่างไอ้รถถังคันนี้เนี่ยมันไปอัดมาจากไหน เขาอาจจะ mix เสียงขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าบางคันที่มันมีในประวัติศาสตร์ของจริงนะครับอันนี้เขาก็ไปอัดมาจริงๆนะครับเฉพาะบางคันนะผมบอกกันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะเราอย่างที่เรารู้กันนะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ารถถังทุกคันเนี่ยจะมีจริงนะครับอย่างเช่นไอ้คันนี้ที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเอาไงรถถังมโนครับไม่มีจริงนะครับบอกก่อนนะครับ แบงเอาให้เนี่ย400กว่าทำมุม ยิงดิ ยิงเปล่า ยิงเปล่ายิงเปล่า โรเซ่ก็ออกไปยิง แบมไม่เข้าไม่ใช่ไม่เข้าไม่โดน ทำมุมทำมุมจุดเด่นของเกมนี้ก็คือการทำมุมเอียงฮะ แบมไม่เข้าหัวเฮ้ยแม่งรุ่นเดียวกันนี่หว่า สักคันสักคันไม่เข้า แบมเข้าให้นี่ก็ไม่เข้า โหแล้วมันมากันเต็มเลยตรงนี้เฮ้ย บล็อกไม่ยิง ไม่ยิง ยิงมายิงมาเอ้ยมีปืนลองด้วยว่ะนี่แน่มีปืนลอง <laughs> เฮ้ยไม่ให้หรอกหยุดนะ บรรจุกระสุนเร็ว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  แบมนี่ชนมันครับชนมันจังหวะนี้ชนเอ้ยมันไม่ไปเอ้ย เอ้ย เอ้ยมาดิ สู้ด้วย สู้ด้วย โดนลุมไม่ไหวครับให้มันไปสู้ได้ไหมครับถามจริงมากันกี่คน <laughs> แล้วผมอยู่คนเดียวเนี่ยเพื่อนไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยแต่เราชนะเฉยชนะแบบงง นี่ครับโอ้โหหน้าต่างชัยชนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วดูสะอาดตาขึ้นนะนี่กด spacebar เพื่อดูนะใครยิงเราอะไร VR So ยิงผมครับ VR So <laughs> เฮ้ยเขากลับมาเล่นเกมนี้แล้วเหรอครับเนี่ย
โดนสองด้านเลย คุณเคครับ คุณเค เละเป็นขี้
แบม500ถอย บรรจุ121บรรจุเสร็จเรียบร้อย แบมอ้าวเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยนี่แน่ปืนลองเอาชนป่ะชนป่ะเรียบร้อย <laughs> กูมีปืนลอง <laughs> เฮ้ยปืนลองมันก็ดีอยู่นะมันอย่างน้อยมันช่วยทำ damage อยู่นะนิดๆหน่อยๆก็เอาก็ไม่ได้แย่นะฮะ500ปืนลอง เปี้ยงเปี้ยงไม่โดน <laughs> อะไรครับเนี่ยอย่างน้อยเราก็ชนะครับ <laughs> ให้คะแนนการรบของคุณก็ ปกตินะ <laughs> ปกติดี มาครับผมคราวนี้เรามาอยู่กันในรถถังหนักโซเวียตกันบ้างนะครับ map แล้วโอ้โหแล้วนี่ map อะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมีจรวดอะไรด้วย เฮ้ย map ใหม่ครับอันนี้ map ใหม่ซึ่งไม่เคยผมไม่เคยมานะตายแล้วไม่รู้เส้นทางนะอันนี้ต้องตามเพื่อนแล้วใครเคยเล่นแบบนี้มาก่อนบ้างเนี่ยแต่ผมสนใจจรวดตรงนั้นไปดูกันดีกว่าครับตอนนี้เราอยู่กับรถถังKR1 นะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น IS-7 เวอร์ชันไหนนะครับแต่ว่า <laughs> ก็เท่ดีนะก็ไม่ได้แย่นะครับเฮ้ย nuclear silo warning nuclear silo launch เรียบร้อยความเสียหายรุนแรงตะขาบขาด ไม่ได้ damage ความสามารถของคันนี้ก็คือเน้นพุ่งชนนะฮะผมได้อ่านความสามารถพิเศษมันอยู่เน้นพุ่งชนนะ <laughs> ผมว่าผมจะขยับรถแล้วฮะ ผมจะเข้าไปใน nuclear silo ฮะแต่ตอนเนี้ยไอ้พวกเนี้ย โดน โอ้โหกลิ้งเลย <laughs> กลิ้งกลิ้ง ว้าเฮ้ยอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยเกือบเดี๋ยวจะดูก่อน <laughs> นู่นมันจะผ่านไปได้ฮะเอาเรียบร้อยเพื่อน <laughs> เรียบร้อย เป็นผมผมก็ไม่รู้เนี่ยมันมีร่องตรงเนี้ย <laughs> นี่ครับ พร้อมปล่อยเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ว้าวโหมุมดีมากเลยตรงนี้โอ้ IS-7 หันหลังให้แบบนี้อาโกย สวยดีครับ นั่นไงพอจะยิงก็หายเป็นอย่างนี้ทุกรอบฮะ ยื้ยระวังระวังบอกอยู่ระวัง นี่เมาส์น่ายิงมากครับ สักนัดสักนัดไม่เข้ามันก็ยิงผมไม่เข้าบอกเลยใครยึดเนินนี้ได้สุดยอดเลยฮะไอ้เมาส์โอ้ไม่มีมุมกด ไม่มีมุมกดไปครับเดี๋ยวเราไปสมทบกับทางนู้นกันดีกว่าฮะ ทีนี้ทุกคนรู้กันแล้วนะว่าศูนย์วิจัยนิวเคลียร์มันอันตรายขนาดไหน ศูนย์วิจัยจรวด <laughs> ไซโล อันตรายมากครับ เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับร่วงนะครับ โอ้ IS-7 หันหลังให้อย่างนี้สวยดีครับโอ้เมาส์ เยี่ยมเลย จุดอร่อยเลยเนี่ย จุดอร่อยเลย ใจเย็นเพื่อน ขอเมาส์ไม่เข้า ลุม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  ลุมลุม สวยอีกคันหนึ่ง เอาเร็ว สวยงาม สนุกจังครับผมไม่ได้ยิงใครเลยเหมือนเดิมผมมาทำ damage นะผมมาโชว์ map ใหม่โชว์รถนะเหมือนเดิมครับไม่เน้นฆ่าครับเน้นโชว์ครับ <laughs> map เบอร์ลิน โอ้โห มาคราวนี้เรามาอยู่กับรถถังฝรั่งเศสอีกคันหนึ่งซึ่งหน้าตาพิลึกกึกกือมากเลยนะครับผมก็ไม่รู้มันมีความสามารถอะไรนะแต่ว่ามันเป็นรถถังกลางนะครับโอ้ มีเหมือนเป็นรางกระสุนเลยอะไรสักอย่างนะอ๋อมันเป็น auto load นะครับอ๋อก็คือตอนมันโหลดมันจะหมุนป้อมไม่ได้นะครับมันจะกลายร่างเป็นรถถังพิฆาตนะ <laughs> เนี่ยจังหวะมันโหลดเดี๋ยวลองมันโหลดเสร็จนะ4 3 2 1โหลดเสร็จแล้วนี่ป้อนกระสุนลงคลังเรียบร้อยป้อมหันได้ โอ้คิว ไปหนึ่ง ถอย ถอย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  ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหแล้วฝั่งซ้ายมีหน้าเลยฝั่งซ้ายเพื่อนเราตายหมดครับแล้วดูสภาพครับเบอร์ลินโดนยึดครับเบอร์ลินเตก โอ้ แจ็ค E100 ยิงตรงไหนได้บ้างเนี่ย ไม่เข้าเลยสักจุด ยิงไม่ได้ครับแม่งแดงหมดเลยครับ ได้อยู่ เอ้ย ไม่นะกรุงเบอร์ลินแตกทุกคน ไปเร็วไปเร็ว หนีทุกคนโอ้โหโดนล้อม no no จุก จุก จุกจุก จุก เย้ย <laughs> โดนล้อมสักขนาดนี้จะทำยังไงอะ โอ้โอ้โอ้มี replay ดูครับ นี่ โอ้โห ระยะนี้มันก็เอานะฮะดูครับสแกนบอกด้วยนะ ใช้กระสุนอะไรจ่อแหมเดี๋ยวนี้มีแบบ point of view เมื่อคุณโดนยิงโดนใครยิงปกติไม่มีนะบอกก่อนตายไงตายอย่างนั้นนะครับสนุกดีแบบนี้แต่แพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แมปนี้นี่เข้ากับรถถังผมมากเลยนะครับใช่เพราะเราอยู่เมืองจีนกันอยู่ตอนนี้แล้วรถถังที่ผมมาก็คือรถถังจีน BZ79 ครับซึ่งมีความสามารถอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะแล้วผมเห็นมันมีบ้องอะไรด้านหลังด้วยนะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นเทอร์โบหรืออะไรสักอย่างนะมาเดี๋ยวเราลองใช้กันดูเลยฮะ จริงๆด้วยฮะโอ้โห เทอร์โบครับ โอ้โห จากรถถังหนักกลายเป็นรถถังซิ่งได้เลยนะเนี่ย แม่ ไม่ธรรมดา ใช้ได้อีกครับไป รถ <laughs> เรามันช้าครับ นี่มีมาช่วยเพิ่มความเร็วหน่อยก็โอเคก็ไม่ได้แย่ มอง อะไรวะเพื่อนไม่เคยเห็นรถถังติดเทอร์โบเหรออ่ะนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู เคยเห็นเปล่าเคยเห็นเปล่าเคยเห็นเปล่าถังติดเทอร์โบ มาดักกันอย่างนี้เลยเหรอ ให้ตายสิจะทำมุมยังไงดีอย่างนี้แล้วกัน ชืบชืบ
Hello there.
แบงเข้าให้700เลย ทำมุมทำมุม <laughs> ทำมุมฉลับทำมุมเฉียง หลบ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  เอาเปล่าเอาเปล่าสักนัด ถอยไม่เข้ามันโผล่มาแต่หัวเนี่ยเดี๋ยวนี้โหลดลูกแพงๆยิงกันแล้ว <laughs> ลูกดีๆมีไม่โหลดโหลดลูกแพงๆกันช่วงนี้ กับบานกูก็เอาวะ เน้น headshot กันนะช่วงนี้ อย่าว่าแต่เขาผมก็โหลด โอเคกามินวิดีโอสไปชันแตกหนึ่ง เรียบร้อย ไม่โดน เขายิงตรงไหนวะเนี่ยผมยิงใต้ท้อง แบมไม่เข้า ต้องยิงหัวกันแล้วจังหวะนี้ไม่ได้อะไรพวกนี้ กระบาลกระบาล เน้น headshot กัน มุมเราไม่ได้เรื่องเลยบอกเลย เฮ้ย หลังเข้า เชียหายแล้ว ทีม เอามึงก่อนเลย เชียร์แล้วผู้คนผมโดนลุม เริ่มการถอยทัพจะถอยยังไงถามจริงเพื่อน ถอยไงอะ ถอยไงก่อน <laughs> ถอยไงก่อน <laughs> โดนลุมเป็นแซนด์วิชขนาดนี้ ดูครับ เรียบร้อยโดนเสียบเข้ากลางหลัง ตายเลยข้ามไม่ดูแต่รถถังจีนเล่นสนุกอยู่นะแรงใช้ได้มีเทอร์โบด้วย เพื่อนเรา cap <laughs> ทันปะเนี่ยเพื่อน <laughs> นานคุณช่วยเรียกว่าไงดีแล้วดูขยับขยื่นขยับรถมันก็เห็นดิครับเนี่ยนิ่งไว้เนี่ยนิ่งไว้เนี่ยทำแบบนี้เนี่ยดูว่ามันขยับขยื่นกันมันก็เห็นหมดดิเรียบร้อย
นิ่งไว้
เห็นแล้วเรียบร้อย ไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้จะชนะแล้วถ้าไอ้สองตัวนี้มันไม่ขยับขยื่นนะเนี่ยมันต้องทำเหมือนไอ้เลียวผาดคันนี้นิ่งๆไม่ต้องขยับแต่ไอ้นี่ก็นิ่งเกินไปนะบางที <laughs> มันทำอะไรเนี่ยคุณรถถังสวีเดนครับไม่ทราบว่า <laughs> มึงมาทำอะไรตรงนี้คนอื่นเขาไปรบกันแทบตายคุณมาทำอะไรครับตรงนี้เนี่ย ติด ยิง โอ้โห เลิกคุยครับเลิกคุย อ๋อ ยังไง โอ้ <laughs> ชน ยังไงครับ เรียบร้อย คุ้มไหมเนี่ยถามจริงมาเต้นบัลเล่ต์กับเขาเนี่ยแล้วดูแบบเดี๋ยวมันต้องเอาชีวิตรอดจากอีก3คันนะบอกเลยนะถ้าคุณชนะได้นะผมจะนับถือคุณเลยเว้ยถ้าคุณเก็บไอ้3คันได้นะถ้าไอ้3คันนั้นเลือดมันน้อยแล้วคุณเจาะมันเข้าพร้อมกัน3คันเลยผมนับถือเลยไหมด้วยเลือดของคุณขนาดนี้มาครับเกาะติดชีวิตรถคันนี้กันนะผมรู้สึกสนใจเขามากเลยฮะ
2,000 years later.
หามุมดีๆ เอ้ยเมาส์เลื่อนน้อยอยู่ ยิงได้เปล่ายิงได้เปล่า
อาจารย์ตัวเอง
เรียบร้อย โดนเจอจะเอตัวเองเฮ้ยสนุกดีแบบนี้ถึงแม้เราจะแพ้ก็เถอะแพ้ ไม่เป็นไรอ่ะ ก็สนุกดีนะครับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามกันนะครับส่วนใครที่สนใจอยากโหลดเล่นเกมนี้ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมใช้โค้ดกันด้วยนะครับแล้วก็มาโหลดเล่นเกมนี้กันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม